อย่างนี้มันอย่างนี้ เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ ในชุดนี้ได้หมดแล้วชาวสวนแย่เลยปีนี้โควิดเยอะราคาเหลือแปดบาท
เหลือแปดบาทหายไป
ขายไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเลย
ขายครึ่งหนึ่ง
สวัสดีครับผมทีมากรและเพจสุโขทัยไทยแลนด์วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวสวนส้มครับ แน่นอนในจังหวัดสุโขทัยนะครับเรื่องส้มเนี่ยก็ต้องเป็นที่แม่สินศรีสัชนาลัยนั่นเองนะครับเราจะมาเก็บส้มกันแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอตามหา เจ้าของสวนก่อนเรานัดกับเจ้าของสวนว่าเอ้ยพาผมเก็บส้มหน่อยเดี๋ยวไปเดินตามหาเจ้าของสวนกันหน่อยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมได้มาอยู่กับเจ้าของสวนแล้วอ่าเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวกับนิดนึง
ครับผมชื่อนายเพียง นามสกุลทิวาเป็น ชาวสวนส้ม อยู่ในกลุ่มแปลงใหญ่แม่สินครับ
ผมวัฒนาดงดอนเป็น สมาชิกของกลุ่มแปลงใหญ่ชาวสวนใกล้เคียงนี่เหมือนกันนะครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พาผมไปเก็บส้มหน่อยได้ไหม
ครับครับ
ส้มกว่าเนี้ยกว่าจะออกดอกนี้เราต้องใช้เวลาปลูกประมาณกี่ปี
ประมาณห้าปีถึงเจ็ดปี
แล้วหลังจากที่ส้มออกดอกแล้วกว่าจะเราจะเก็บได้นี่ใช้เวลาอีกเท่าไหร่
สิบเดือนนะ
สิบเดือนเลยครับ
สิบ สิบเดือนสิบเดือนนี่เดือนนี้ตั้งแต่เดือนนี้เดือนอะไรมกรา
อืม ครับ
นู่นละธันวา
โห สิ้นสิ้นปีปี
ครับครับเก็บ
เรียกว่ากว่าจะกินได้ก็แทบจะปีหน้าเลย
ครับครับครับ
อืม
รุ่นนี้เป็นรุ่นสองรุ่นสองของปีนี้ รุ่นนี้ที่เก็บเกี่ยวจะเก็บเกี่ยวได้ไม่ไม่กี่วันนี่แหละ
ก็คือมีการเก็บไปแล้วรอบนึง
ครับ
แล้ววิธีการเก็บนี้ต้องเก็บยังไง
วิธีที่การเก็บ มามาทางนี้
มาทางนี้อ่าเดี๋ยวผมช่วยถือ
กับ ใส่กระแป๋ง อย่างนี้ นี่
ก็คือถ้าเก็บต้องใช้วิธีการ
ถ้าดึงอย่างนี้ไม่ได้
ห้ามดึง
ห้ามดึงถ้าดึงแล้วหัวหัวจะระเบิด อาตูดกระดิกขึ้นจะแบบนี้
อ่าเดี๋ยวผมขอลองเก็บหน่อยได้ไหมครับ
ครับครับเอาเลยครับอันนั้นเออนั่น
ถ้าถ้าแดงแล้วลูกเล็กนี้เก็บได้ไหมครับ
ได้ได้อย่างนั้นได้ฮะนะนะ
ได้ ต้อง
แล้วบิด
ต้องบิด
ตูดขึ้นครับ
บิด เอาตูดขึ้นห้ามดึงถ้าดึงหัวจะระเบิด
ใช่ไหม
หัวหัวระเบิด
ห้ามดึงแบบตรงๆแบบนี้ให้ใช้วิธีการกระดกบิดเอา
ครับ ครับ
อืม
ลูกไหนสวยๆนะเออยังก็ไม่ได้
อย่างนี้ใช้ได้ไหมครับ อย่างนี้ยังเนาะ
ยังยังมันยังเขียวอยู่ ถ้าเก็บไปเดี๋ยวก็ คือคือ
อ่าใกล้ๆกันเนี้ยครับ
ปัดปัดออกเนี่ยอย่างนี้มันอย่างนี้ เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ ในชุดนี้ได้หมดแล้ว
ได้หมด
อ่าอย่างนี้ได้ได้หมด
เราก็คือสามารถบิดบิดมาได้หมดเลยใช่ไหม
บิดได้หมดเลยอย่างเงี้ยได้หมดเลยนั่นแหละถ้าเก็บอย่างนี้
อื ม
อย่างเงี้ยได้เลย
ตอนนี้ราคาเป็นไงบ้างเลยขอถามถึงนะ
ตอนนี้ ราคาไม่ดีเลยครับราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณแปดบาท ชาวสวนแย่เลยปีนี้มัน
ตอนตอนที่ราคาสูงที่สุดนี่ราคาเท่าไหร่
เมื่อปีกาเนี่ยสิบหกบาทปีนี้โควิดเยอะราคาเหลือแปดบาท
เหลือแปดบาทหายไป
ขายไปครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเลย
ขายครึ่งหนึ่งไอ้ไอ้แตนนี่นะเขาเรียกว่ารถอีแตะ เนี่ยใส่ได้ประมาณยี่สิบตะกร้า
ยี่สิบตะกร้า
อ่าก็ลากออกไปใส่ รถไอ้รถปิกอัพ
ก็คือในการทอยทอยจากสวนนะเนาะเอา
ถอย ถอยออก
ครับ
ไปใส่
จากสวน
อ๋อทยอยออกไป
ทยอย
ประมาณกี่ลูกกะได้ไหม ตามประสบการณ์แล้ว
เออกาไม่ถูกแล้วครับ
มัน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 นับไม่ได้ครับมันมีหลายเบอร์ครับ ตั้งแต่เล็กจนจนใหญ่เนาะเราเราเก็บ
อื ม
มัน
ค่าเข้าอย่างนี้เราจะไม่รู้
มันนับตะกร้าต้องไปลงเบอร์
ต้อง
เราต้องไปล่อนที่แผงอีกที
อย่างเราเก็บแล้วเนี่ยเราต้องทำอะไรต่ออีกไหมต้อง
เก็บแล้วต้องตัดแต่งกิ่ง
ตัดแต่งกิ่ง
อ่า ตอนนี้พนักงานตัดแต่งกิ่งอยู่โน่น
อ๋อ
เนี่ยครับถ้าแต่งแล้วมันก็จะดูโล่งแล้วก็จะดีครับกิ่งไอ้ที่มันไม่สมบูรณ์ครับกิ่งประดงกิ่งแป้
อ่ะ
เราเราดูยังไงว่ากิ่งไหนไม่สมบูรณ์นะครับ
กิ่งมันจะมันจะกิ่งแห้งตรงไหนมันมันทึบอ่ะมันทึบเยอะก็
มันแน่นเกินอย่างงี้อื
มันแน่นเกิน มันแน่นก็เอาออก
ม สอนผมตัด ได้ไหม <laughs> อยากรู้นะ ตอนนี้อยากรู้
เอาเลย
ครับลอง
โอ้โห
ดี
อุปกรณ์มาถึง
เอา
อันนี้ครับ
เอาได้
ได้
อ่าอย่างนี้ นี่นี่ได้เลยที่ผมจับเนี่ย
อ๋อเอาเหลือแต่กิ่งหลักไว้
อ่าอย่างนี้เอาออกได้เลย
ต้องต้องตัดถึงโคนไหมครับ
ไม่ไม่ถึงแล้วอันนี้อันนี้นี่นี่นี่ขยักมันไว้อันนี้นี่นี่ตัด
ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็อ่า
นี่ตัดตัดตัดโคนเลย
ไอ้ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้อง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องใช้มือ
ต้องกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วย
ต้องกำลังมือหน่อยครับ
อันนี้ออก อันนี้มันจะหนู
ต้องเคยชินหน่อยครับ
โอ้ อย่างต้นหนึ่งนี่ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่
อ่ะอย่างต้นนี้เลยต้นนี้เลย
ก็ประมาณสัก สิบนาทีสามสี่คน อ่าสาม
โอ้ต้องให้นานน้อยเพราะไม่ได้แต่งเป็นต้นแต่งเป็นวัน
เออ
อย่างนี้เราต้องตัดแต่งทุกวันไหม
สามปีแต่งทีหนึ่ง
สามปีแต่งครั้งหนึ่ง
จ้ะ
อื
ปีแต่งครั้งหนึ่ง
ม
ไปดู
เพื่อคนงานของหลาน
ไปดูเขาเก็บส้มในตะกร้า
อ่า อ๋อมีที่เก็บไปแล้วด้วย
ไม่รู้กิโลครับเนาะก็ต้องไปร่อนที่
ครับ
ที่แผงอีกทีหนึ่งที่ แผงร่อนเนาะจะได้ ชั่งชั่งเป็นตะกร้าไปเลยครับกิโล
อืม อย่างร่อนนี้ก็เป็นการแยกเบอร์ด้วยใช่ไหมคะ
แยกเบอร์แยกเบอร์
แยกไซส์แยกเบอร์ครับ
ตั้งแต่
แล้วอย่างนี้สามารถทานได้เลยไหมครับ
ได้เลยครับเอาเลยครับ
ผมขอลองหน่อยได้ไหม
ครับ
วิธีการเลือกส้มให้อร่อยต้องเลือกยังไง
เราก็ต้องเรียกลูก
สองอย่างสองลูกนี้ต่างกันยังไงครับ
ครับ อ๋อ มันต่างกันนี่ลูกนี่มันจะกลมมันจะเนื้อในจะแน่นกว่า
ต้องเลือกลูกกลมๆใช่ไหมครับ
ครับครับลองลูกนี้มันไม่กลมยาวมัน
อ่าเดี๋ยวผม ขออนุญาตแกะเปรียบเทียบกันเลยได้ไหม
ครับครับ
ส้มแป้นครับประมาณถ้าแป้นมันก็จะดี
ถ้าส้มเป็นมันจะ ในมันจะแน่นกว่าอ่า
อ่ะผมแกะถูกไหมเนี่ย
นี่นี่มัน มันจะหลวมโค้งหน่อย
อ๋อเนื้อมันจะไม่แน่น
อืม เนี่ย
วิธีกินส้มแม่สินให้ถูกวิธีครับต้องแกะครับต้องต้องอย่างนี้นะครับ
แกะ
อ่า
แกะแล้วฉีกเลยใช่ไหม
แกะแล้วก็ฉีกไม่ใช่ว่าปอกนะครับ ปอกอย่างนี้มันจะ ผิวมันจะแตกมันจะกินไม่อร่อยครับ การตลาดนะเนาะส่วนมากเขาจะติดในเรื่องเรื่องสีผิว แต่จริงๆแล้วความจริงอ่ะ สีไม่สวยแต่รสชาติดี มีเยอะเลยครับ
อย่างส้มอ่ะเขาต้องมีการแว็ก ก่อนด้วยจริงไหม
ครับ
มีมีครับแว็กแค่จะล้างแล้วแว็ก แว็กมันจะออกสีเลี่ยมเลยเเคลือบใส่
เขาจะใช้น้ำยาเคลือบ
เขาใช้น้ำยาเคลือบ
มันมีผลอะไรกับส้มไหมครับ
เขาจะมันจะผ่านร้อนเนาะ
ผ่านร้อนทำให้ส้มเสียรสชาติ
ส้มนี่จะกิน ส้มจะกินสีบูดๆหน่อยไม่เหมือนธรรมชาติอย่างนี้ต้องขายต่างประเทศ
เคลือบผิว
อ๋อนั้นเป็น
แต่ในแต่ในไทยเขาไม่ได้ค่อยนิยม
เขาไม่เขาจะไม่ค่อยเคลือบกันในไทย
ครับไม่ค่อยไม่ค่อยนิยมในไทยนะ
ก็เลยตอนนี้กลุ่มแปลงใหญ่ก็เลยมีเครื่องล้างเลยโดยเฉพาะไม่ใช่แว็กครับแต่ว่าล้างล้างเพื่อคุณภาพเนาะเพื่อให้
ล้าง ล้าง
ผิวสะอาดขึ้น
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างส้มกันดีกว่า
ขั้นตอนแรกก็จะเทเทตรงนี้ครับ
อ๋อมันมันเป็นสายพานไปเลยเนาะ
ครับจะเป็น
ระบบ
เป็นล้างไปครับนี่ระบบแรกก็จะคือผ่านน้ำครับน้ำที่ว่าล้างผิวอะไรที่มันสกปรกอะเนาะใช้น้ำเป็นตัวเป็นตัวล้างแล้วก็แปรงช่วยขัดขัดขัดแล้วก็จะหมุนไปไปไปครับเนาะพอผ่านมาปุ๊บอันนี้ก็จะใช้ฟองน้ำอบครับเนาะ ฟองน้ำเป็นตัวขัด ขัดเกลี้ยงอีกทีหนึ่งขัดให้ให้ผิวนวลอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับเนาะรีดน้ำพูดง่ายๆก็คือรีดน้ำ
หลังจาก ผ่านแปรงผ่านขัดผิวแล้ว
ระบบเป่าลมเพื่อให้แห้งมันก็จะไหลไปไหลไปไหลไปครับก็จะช่วยแห้งไปที่นี่ที่ผมว่านี่แหละมันจะแตกต่างกับไอ้ ลงแว็กกันครับที่แว็กแล้วเขาจะต้องมาผ่านแก๊ส ผ่านเป่าความร้อนนะครับมันมันจะมีผลกับส้มแต่ไอเนี้ยมันไม่มีครับเนาะ
อ๋ออันนี้เราแค่ทำให้ผิวมันสะอาด
ครับใช้ใช้ลมเย็นเฉยๆเป่าตามธรรมชาติอะเนาะตัวนี้ก็จะเป็นหัวคัดคัดเบอร์แล้วครับเนี่ยคัดไซส์อย่างที่ว่าที่สวนนู้นนะครับที่ว่ามันจะมีตั้งแต่เบอร์ เบอร์ห้ายันไปถึงสองศูนย์ครับ
ถ้าอันไหนหลุดเข้าไปในร่องก็จะถูกคัดออกไปใช่ไหม
อ่าอันไหนอันไหนตกลงไปในรูเนี่ยครับเนาะ
ตก ครับ
ก็จะเป็นเบอร์นั้นแหละครับ
อันนี้คือสูตรธรรมดาใช่ไหม
ครับอันนี้ศูนย์หนึ่งอันนี้สองศูนย์อันนั้นสามศูนย์ครับอันนี้จะเป็นเบอร์หนึ่ง เป็นการล้างที่สะอาดและปลอดภัยครับไม่มี ส้มก็ไม่ไม่มีผลกระทบ
เพราะเราล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียว
น้ำเปล่าครับน้ำสะอาดครับ
ถ้าใครสนใจส้มของแม่สินนะครับหรือสนใจที่จะรับส้มไปขายนะครับทางกลุ่มเรามีการล้างให้ด้วย
ครับผม
อืมถ้าสนใจนี่ต้องติดต่อยังไง
ติดต่อมาที่เราเลยครับกลุ่มส้มเขียวหวานแปลงใหญ่แม่สินนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สาม หนึ่ง แปด แปด เจ็ด สาม แปดครับ
ก็สามารถโทรมาได้ตลอด
ได้ตลอดครับปรึกษาเราเลยนะครับเรามีส้มที่มีคุณภาพและรสชาติดีครับ
หรือถ้าอยากจะมาดูวิธีการเก็บส้มยังไงเหมือนผมเนี่ยก็สามารถมาดูได้ที่แปลงก็ได้
ได้ครับมาเยี่ยมชมได้เลยครับที่กลุ่มแปลงใหญ่ของเรายินดีต้อนรับเสมอครับ